หลังคาที่ถูกรักษาไว้ ในอัลกุรอานอัลลอฮ์ได้ทรงเรียกร้องให้เราพิจารณาคุณลักษณะอันน่าสนใจยิ่งของท้องฟ้า และเราได้ทำให้ชั้นฟ้าเป็นหลังคาที่ถูกรักษาและปกป้องไว้ กระนั้นพวกเขายังเป็นผู้หันห่างจากสัญญาณทั้งหลายของมัน คุณลักษณะของท้องฟ้าประการนี้ได้รับการพิสูจน์โดยการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่กระทำในศตวรรษที่ 20 บรรยากาศที่รายล้อมโลกอยู่ทำหน้าที่สำคัญในการทำให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ต่อไป ขณะที่ทำลายสะเก็ดดาวน้อยใหญ่ที่เข้ามาใกล้โลก บรรยากาศยังปกป้องไม่ให้สะเก็ดดาวเหล่านั้นตกลงมาสู่โลกและทำอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้บรรยากาศยังกรองรังสีที่มาจากอวกาศไม่ให้เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ที่น่าสนใจก็คือ บรรยากาศเพียงยอมปล่อยให้รังสีที่ไม่มีอันตรายและมีประโยชน์ผ่านเข้ามา ได้แก่แสงที่มองเห็นได้แสงใกล้เคียงแสงอัลตราไวโอเลตและคลื่นวิทยุ รังสีทั้งหมดนี้มีความสำคัญสำหรับชีวิต รังสีใกล้เคียงอัลตราไวโอเลต ซึ่งบรรยากาศปล่อยเข้ามาเพียงบางส่วน มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการสังเคราะห์แสงของพืช และความเป็นอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง รังสีอัลตราไวโอเลตปริมาณเข้มข้นที่แผ่ออกมาจากดวงอาทิตย์ ส่วนใหญ่ถูกชั้นโอโซนของบรรยากาศกรองเอาไว้ เพียงสเปกตรัมของอัลตราไวโอเลตในปริมาณจำกัดและเฉพาะส่วนสำคัญเท่านั้นตกถึงโลก หน้าที่ในการป้องกันของบรรยากาศไม่ได้จบเพียงเท่านี้ บรรยากาศยังปกป้องโลกให้พ้นจากความหนาวเย็นของอวกาศณอุณหภูมิประมาณ -270 องศาเซลเซียส ไม่ใช่เพียงบรรยากาศเท่านั้นที่ปกป้องโลกให้พ้นจากปรากฏการณ์ที่เป็นภัย นอกจากบรรยากาศแล้ว ชั้นที่เกิดจากสนามแม่เหล็กของโลก ที่เรียกว่าแนวแวนอันเรน ยังทำหน้าที่เป็นโล่ป้องกันการแผ่รังสีที่เป็นอันตรายคุกคามพิภพของเรา ดวงอาทิตย์และดาวอื่นๆต่างแผ่รังสีออกมาอย่างต่อเนื่อง การแผ่รังสีนี้ทำให้สิ่งมีชีวิตถึงตายได้ ถ้าแนวแวนอันเลนไม่มีอยู่ การระเบิดออกของพลังงานปริมาณมหาศาลที่เรียกกันว่าเพลิงสุริยะที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์อยู่บ่อยครั้งจะทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก จากการตรวจจับเมื่อไม่กี่ปีมานี้ พลังงานที่ส่งผ่านออกมาจากเพลิงระเบิดเพียงครั้งเดียวเมื่อคำนวณแล้วเท่ากับลูกระเบิดอะตอมชนิดที่ใช้ถล่มเมืองฮิโรชิมาจำนวน100,000 ล้านลูก58 ชั่วโมงหลังการระเบิด สังเกตพบว่าเข็มแม่เหล็กของเข็มทิศเคลื่อนไหวผิดปกติ และอุณหภูมิของแสงที่อยู่เหนือบรรยากาศของโลกขึ้นไป 250 กิโลเมตร สูงขึ้นถึง 2,500 องศาเซลเซียสในทันทีทันใด โดยสรุปแล้วสูงขึ้นไปจากผิวโลกมีระบบที่สมบูรณ์ระบบหนึ่งทำงานอยู่ มันอยู่รายล้อมโลกของเราและคอยปกป้องโลกให้พ้นจากภัยคุกคามภายนอก นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะทราบเรื่องเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่หลายศตวรรษมาแล้วอัลกุรอานได้แจ้งให้เราทราบเกี่ยวกับบรรยากาศที่คอยทำหน้าที่เป็นโล่ป้องกันโลกเอาไว้